ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่กันที่จังหวัดน่านถนนคนเดิน ช่วงเย็นนะคะ เพื่อที่ เราจะไปไหว้พระกันที่ประเทศลาวนะคะ ก็มาแวะตรงนี้เป็นจุด ที่แบบมีอาหารแล้วก็มีวัด ตอนกลางคืนก็สวยมากวัดที่จังหวัดน่านนะคะ จะเห็นได้ว่าคนก็มากันเยอะมาก มาทั้งไหว้พระทานอาหารแล้วก็ เลือกซื้อสิ่งของแล้วก็นั่งทานกันอยู่ข้างๆนี้นะ นี่เป็นถนนคนเดิน เห็นว่าจะมีบรรยากาศที่ คนเยอะมากนะคะ แล้วก็ แสดงให้เห็นถึงเราอยู่ภาคเหนือ ที่มีครบเลยนะคะ เสื้อผ้าอาหารของใช้ ของกินของทานน้ำดื่ม มาเหนือทั้งทีก็ต้องมีนะคะ อาหารประจำถิ่นที่ยังไงก็ต้องเจอ นี่นะคะ บรรยากาศดี แล้วก็มีเสียงเพลงตลอดทั้ง ถนนเลยนะคะ ต้องมีอาหารเหนือก็ต้องมีไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแคบหมู เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีเพลงเปลี่ยนตลอดเส้นทาง เปลี่ยนอารมณ์ตลอดเส้นทาง นี่คือวัดภูมินทร์ นี่คืออะไรคะ สัญลักษณ์ของ จังหวัดน่านนะคะคือ
นี่นะคะคือสัญลักษณ์ปู่ม่านย่าม่าน
หญ้า นี่นะคะ กลับมาจากตรงนี้จากวัดนะคะ ก็จะเป็น เส้นที่ตั้งขายของถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวเดินไป เดี๋ยวจะฟังเพลงที่แบบเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจาก นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นนั้นก่อนก็จะเห็นตรงข้ามถนนคนเดินก็เป็นวัดนะคะ สวย แล้วก็มีแสงไฟ สาดมาที่จุดนี้ สวยงามแล้วก็มีความ โอเค มีดนตรีตลอดทั้งเส้นนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป เนี่ยมาละ มาถึงลาวแล้ววันนี้ ก็มาดูบรรยากาศที่ลาวกันบ้างดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feel เลยว่า จากเมื่อวานกับวันนี้เดินทางมาลาวแล้ว จากจังหวัดน่านนะคะ เราเดินทางจากจังหวัดน่านติดกับประเทศลาวนะคะ โดยที่ เราก็ต้องมีการเดินทางที่ อาจจะผ่านเขานิดนึง แต่มาถึงก็ได้บรรยากาศมากๆเลย
แล้วนี่นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่บูลากูนที่ประเทศลาว ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แล้วก็มาเที่ยวนะคะ
เยอะมาก มาทำกิจกรรม adventure กันนะคะ
มาแล้ว ตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะมาที่ ถนนเหมือนกัน คนเดินของทางลาวเหมือนกัน นี่มีไทยสีบะหมี่เกี๊ยวด้วยนะคะ ที่ลาว คือถนน ข้างทางที่ไป ทานข้าวหรือว่าจะไปเที่ยวกันตอน เย็นๆดึกๆของประเทศลาวนะคะ มาดูกันนะคะ ที่นี่ก็ดูแล้วก็ได้รับ อิทธิพลคือ คล้ายๆกับ จังหวัดน่านเลยนะคะ แต่ว่าความเจริญหรืออะไรบางอย่างก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้าง แต่ผู้คนที่นี่ก็พูดเพราะแล้วก็เป็นมิตรมากเลยนะคะ นี่นะคะไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่ง มีอาหารให้ทานราคาไม่แพง ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งด้วยนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้า ของใช้เครื่องเงินลาวตรงนี้
เพราะถ้าเราจะไปร้านเบียร์อยู่คุณ มันไกลไป 2 กิโลคุณ หมาหลา นั่งก็ เลยจะนั่ง
กำลังตกลงกันนะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อคืนนี้
เดินไปก่อนไหม โอเค ไม่เราเดินไปก่อนแล้วค่อยเดิน เอ้ยน้องมันเป็นสตรีทฟู้ดเหรอ อ๋อ อยากกินกะมันนะ
ถ้าเดินไปเรื่อยๆนะคะ ของกินก็ เยอะเหมือนกันนะคะที่ลาว คล้ายๆกับถนนคนเดินที่น่านเลยนะคะ มีเพลงไทยเปิดให้ฟังด้วยนะคะ ร้านส่วนใหญ่ก็คือแบบ เปิดเพลงไทย
รอบนี้ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย บอก อันบอกน้องแค่
ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ร้านที่
อืมใช่
ร้านที่ดูแล้วว่าจะหา ร้านที่จะแบบนั่งทานอะไร ก็มีนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็ต่างชาติมาหลากหลายเหมือนกันนะคะ เกาหลี
หมดแล้วเรื่องเสื้อผ้า
ใครอยากซื้อเสื้อผ้าบอก
อันนี้ย้อนกลับมานะคะว่า เราจะข้ามจาก น่านมานะคะ คือเราต้อง ขึ้นเรือโป๊ะขึ้นแพ มาแบบนี้นะคะ คือ นั่งรถตู้มาแล้วก็ ข้ามเรือแบบนี้มาถึงนี่นะคะ มาถึงฝั่งเวียงจันทน์แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง
เราก็จะไปไหว้พระกันที่หลวงพระบาง แล้วก็ไปเวียงจันทน์นะคะ เตรียมกลับ หนองคายนะคะ ออกฝั่งไทยแล้วค่ะ วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วได้มาไหว้พระแล้วค่ะ
ก็จะเห็นว่าที่นี่นะคะก็มีรถไฟความเร็วสูงให้เรากลับ ประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็นี่คือ การเดินทางของเราขอบคุณค่ะ
เทน้ำเลยครับ ดูปลายท่อเลยครับ ปลามันจะลงไว ได้ครับไปแล้ว
ลงไปแล้ว โอเค